อะไรเป็นปัจจัยในการเลือกที่จะสะพายต่ำหรือสูง
ตอนนี้มันอยู่ที่เขาเรียก physical เรานะ
อ๋อกล้ามเนื้อ
ตัวเราคือร่างกายเรา
ร่างกาย
อืม
จริงๆสะพายสูงก็ดีเพราะว่ามือซ้ายจะถนัดมันจะสบาย แต่ว่าถ้าเราเล่นไม่ได้แบบซับซ้อนเลยนะเรามือเราเน้นที่มือขวาเนี่ย
เฮ้ยการคีแม่งมีส่วนว่ะ
อะไรเงี้ยคือ Big Ass เนี่ยข้อหนึ่งคือเราเป็นวงที่เล่นแบบ unison กันเยอะ อย่าง riff กีตาร์เนี่ยเราก็ต้องตามออฟตามหมูเนี่ย
ครับ
แล้วออฟกับหมูเนี่ยเวลาอัดเนี่ยเขาจะเน้นตีดลงซะเยอะ เราก็ต้องเล่นสำเนียงให้มันต่างให้มันดีที่สุด ถ้าเราไปเล่นแบบ แล้วแล้วเพื่อนเล่น
อ๋อ
มันมันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่ไม่ไปด้วยกัน
อ๋
อ่า
เอ่อมันจะถ้าถ้าลงก็ลงด้วยกัน
อ
ถ้าจะสลับไป
ถ้าจะ up down ก็จะ
สลับมาก็นับดาวก็ด้วยกันใช่ใช่ใช่สมมติแบบ
up down ด้วยกันโอเค
อ่า
เพลงอ่ะ ก่อนตาย
คนก็คงรู้วันเกิด ที่ มันจะ ยินดีให้เธอรับไปโอ้โห
โอ้โห
เออ
ยัดดู
เออมันก็จะแบบไปด้วยกันใช่ใช่ใช่
เออมันดาวมันได้ว่ะจริงว่ะ
เฮ้ยผมอยากให้ทุกคนมันอยู่ตรงนี้มากเลย feeling แม่งได้มากเลยพี่เจตนะ
เออ อ่ะเปิดร้านเหล้าเปิดเหล้าเลย
เปิดเล่าเปิดเล่า
เล่าเล่าเล่า
ใครเราใครร้องเพลงใครกีตาร์มา
ใช่